ยังไง
ยังไงอ่ะ
ยังไงเนี่ย
นี่
อย่ารอเล่นกับระบบ
อย่าล้อเล่นกับระบบ มันจะไม่ดี สเปคผมเลยครับลูกครึ่งอ่า
เออ
ครับแต่ว่าเนาะ
อะไรเนี่ย
เปล่า
ก็เอาจริงๆอ่ะ
เออ
ก็ด้วยความที่หลังๆอ่ะเราเราเราร่วมงานกันบ่อย
อืม
แล้วก็จะมีภาพที่ถ่ายแบบคู่กันบ่อยๆเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ทำให้เหมือนแบบแฟนๆที่ติดตามอยู่ก็จิ้นเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เป็นพี่ชายที่ร่วมงานมานานแล้วก็สนิทเชื่อใจด้วยอย่างเงี้ยค่ะหนูเป็นสเปคของทุกคน
ความรู้สึก
เป็นโอ้
อะไรนะ
ใช่ครับ
ถูกต้องสเปคสาธารณะ ใครๆก็ต้องเห็นหนูแล้วก็ต้องทนไม่ไหว อันนี้หนูเข้าใจ
อืมยังไม่เคยจีบ
อืมอืมอืมจีบจีบวันนี้เลยไหม
เรียกว่าแบบว่าเหมือนแบบ ก็จีบได้ไหม
ได้ไหม
เออ
โสดอ่ะพี่
ก็เข้าใจผิดแหละ ก็เหมือนตอนนี้พี่ๆนักข่าวก็เข้าใจผิดกันอยู่เนาะ
อืม ใช่
รู้สึกดีเพราะเราสวย
เอา
นี่
จะไม่แก้ข่าวเลยเหรอ
ไม่เลย เรามั่นมาก
เออ
ไม่ติดจีบได้เลยคุณแม่คุณแม่ฝันเห็นทอง
เออ
เราก็เลยคิดว่าทองยังไงก็ต้องถูก
อ๋อ
เราก็เลย
เออ
เลขสามตัว
โอ้
ไม่แล้วคือเอมิลี่อ่ะบอกหวยถูกที่ผ่านมาจะถูกจะถูกแค่สองตัว
หรอ เออ
ก็ต้องมีคนเซ่นไหว้ก่อนแหละ
โอ้
ตุ๊กตาเครื่องสำอางเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเออลาบูบูนางก็ชอบ
อ๋อ เออ
ถ้าเกิดมีคนเซ่นไหว้มีคนทักมา direct ขอเซ่นไหว้เราก็พร้อมที่จะเปิดสำนัก
เออ
ยังไง
ยังไงอ่ะ
ยังไงเนี่ย
นี่
อย่ารอเล่นกับระบบ
อย่าล้อเล่นกับระบบมันจะไม่ดี
ให้ใครพูดก่อนซาร่า
นะครับ เอา
ก็ต้องผู้ชายสิ เราสวยเราก็ต้องยืนเฉยๆ
อ่ะ เชิญค่ะคุณ
ก็ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าเขาเป็นคนสวยแล้วก็เก่งอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สเปคผมเลยครับลูกครึ่งอ่าครับแต่ว่าเนาะ
เออ
อะไรเนี่ย
เปล่า
ก็เอาจริงๆอ่ะ
เออ
ก็ด้วยความที่หลังๆอ่ะเราเราเราร่วมงานกันบ่อย
อืม
แล้วก็จะมีภาพที่ถ่ายแบบคู่กันบ่อยๆเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ทำให้เหมือนแบบแฟนๆที่ติดตามอยู่ก็จิ้นเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เป็นพี่ชายที่ร่วมงานมานานแล้วก็สนิทเชื่อใจด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นดีไหม
ความรู้สึก
ก็เป็นดีสิ
<laughs> พี่ชายค่ะหนูเป็นสเปคของทุกคน
ครับ เป็นโอ้
อะไรนะ
ใช่ครับ
ถูกต้องสเปคสาธารณะ ใครๆก็ต้องเห็นหนูแล้วก็ต้องทนไม่ไหว อันนี้หนูเข้าใจ
อืมสนิทกันมากกว่าครับไม่ไม่ได้เรียกว่าจีบหรอกนะคือเหมือนแบบ
อืมอืมอืม
แต่คุยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
แล้ว
อืม
แล้วก็
เคยจีบเขาไหม
อืม
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ยังไม่เคยเนาะยังไม่เคยจีบ
อืมอืมอืมจีบจีบวันนี้เลยไหม
เรียกว่าแบบว่าเหมือนแบบ ก็จีบได้ไหม
ได้ไหม
เออ
เออโสดอ่ะพี่ถามแทนเราโสดหรือเปล่าซาร่า
เป็นช่วง
โอ้โหเนี่ย
ครับ ตอนเนี้ย
ๆแบบ feel ตอนเช้าๆก็เหมือนจะไม่โสด พอตอนนี้ก็เหมือนจะโสดแล้วก็ไม่โสดอะไรอย่างเงี้
เฮ้อ
อ๋อ
โอ
ย
สลับไปสลับ้มา
แล้วแต่อารมณ์มันจะขึ้นขึ้นลงลง
ก็ต้องหนักใจเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนสวยอย่างที่บอกแล้วก็เป็นคนเก่งด้วยนะครับ คนเก่งมากๆครับผมดูแลตัวเองดีมากๆด้วยนะครับ ก็รับรองว่าก็คือแบบใครอยู่ใกล้เขาก็ต้องรู้สึกดี แล้วก็ชื่นชอบในตัวเขาอยู่แล้วนะครับว่าเป็นคนอยู่ด้วยแล้วเขาตลกครับเขาจริง ๆเขาเป็นคนตลกมากๆ จริง ๆก็เจอกันบ่อยเนาะเจอกันบ่อยแล้วก็ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยบ่อยเหมือนกันโอ้แปดวันเอ้ย
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึงครับผมไม่ถึง
เข้าใจผิดแหละก็เหมือนตอนนี้พี่ๆนักข่าวก็เข้าใจผิดกันอยู่เนาะ
อืม ใช่ ใช่
รู้สึกดีเพราะเราสวย
เอา
นี่
จะไปแก้ข่าวเลยเหรอ
ไม่เลย เรามั่นมาก
เอาไม่ลงจริง
เออ
ทำคะแนนไหวไหมเนี่ย
โห
เนี่ยถ้าประกาศนี้ทำคะแนนไหม
ก็ต้องรอลุ้นดูก็ต้องลุ้นดู
เราเราเป็นคนชอบบริหารเสน่ห์ด้วย
ก็แสดงว่าซาร่าก็ให้โอกาสเขาสิ
อืมใช่ใช่
ไม่รู้ ก็ก็ก็เคยเจอกันก็เล่นก็โอเคค่ะ
เออ
ครับ
ถามลึกแล้วนะเราอะ ฉันก็เริ่มต่อไปไม่เป็นแล้วนะ พี่ชายค่ะ
ครับ
วันนี้ถูกหวยด้วย
เอา
ใช
เอา
่
ไม่เคยถูกหวยเยอะขนาดนี้
โอ้เยอะด้วย
จริงก็บอกแล้วว่าโสดเป็นช่ว
เอาไปถ่ายร้าน
อ่า
งๆ
แต่เขาถามวันนี้ไงสิบหกสิงหาเนี่ย
เออวันนี้วันนี้สิบหก
วันวันนี้ก็หลายช่วงไง
อ๋อวันนี้มีหลายช่วง
เออกว่าจะไม่รู้ ไม่ติดจีบได้เลย
แบ่งป้าแบ่งป้า
อ้าวจริงจังขึ้นมาเลย
เอาหน่อยเออ
ไม่ได้ค่ะเทอมลูก
อ๋อ
เออถูกเท่าไหร่ก่อน
ไม่บอก เยอะก็คือประมาณเอา
อ
บอกเยอะเดี๋ยืวเจ้าหนี้ตามมาทำไง
ม
คุณแม่คุณแม่ฝันเห็นทอง เราก็เลยคิดว่าทองยังไงก็ต้องถูก
อ๋อ
เราก็
ซื้อทุ่มเลย
เลย
เท่าไหร่มัน
เลขสามตัว
โอ้
ก็เลขข้างหน้าเลขอะไร สามอะไรอะไรเจ็ดอะไรเจ็ดอะไรจำไม่ได้อ่ะ เพราะว่าเราก็เล่นเยอะ หลายตัว
แป๊บนึงเลยนะ
เราทุกงวดทุกงวด
จริงเหรอ
ไม่แล้วคือเอมิลี่อ่ะบอกหวยถูกที่ผ่านมาจะถูก
ไม่ได้บอกอายุ
จะถูกแค่สองตัว
เออ
คือถูกสองตัวมาแบบแทบจะทุกงวดเลขเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน
อ๋อ
เดี๋ยววันหนึ่งเราเป็นแบบแม่หมอซาร่าเนี่ยเราเรารับไม่ไหวแรงกดดันมันรุนแรงเกินไป เราแบบเรารวยแบบเนี้ย
หรือว่าเราจะเก็บไว้รวยคนเดียว
รวยคนเดียวค่าเทอมลูกเพลง ก็ต้องมีคนเซ่นไหว้ก่อนแหละ
โอ้
ตุ๊กตาเครื่องสำอางเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเออลาบูบูนางก็ชอบ
อ๋อ
ไม่รู้คือเราจะบอกว่ามามีอยากถูกหวยงวดนี้
อ๋อ
เอมขอหวยหน่อย
อ๋
เราก็ถามว่าเนี่ยงวดนี้เลขอะไร
อ
เราก็ต้องคุยกับเขาดีๆนะเอาของประเคนนะจริงๆ
เออ เหรอ
ดูอารมณ์นางด้วยเนี่ยค่อยๆถูนางอะไรอย่างเงี้ยแบบเอเอมบอกหวย
อืม ค่อยๆถู
เอมบอกหวยมามีหน่อยนะอยู่ดีเขาก็จะพูดขึ้นมาแล้วเราก็แล้วนางพูดตรงๆไม่มีอ้อมไม่ต้องตัดหน้าตัดหลัง
อืม
เราเลยกลัวเลขเคลื่อนไง
อ่าอันนี้
ประเด็นคือเราก็ถามแต่พอเป็นหกตัวมันกลายเป็นหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดแล้วก็เออ
นับเลขโชว์แม่
เออนับเลขโชว์แม่
อ่า
ทางด้านนี้นะ
จริงจังมาก เราก็ลงทุนแบบหลักพันหลักหมื่นแค่นี้แหละ ก็หวังค่าเทอมลูกไง ค่าเทอมลูกเลยเนี่ยล้วนๆไม่มีอะไรเลย
แสดงว่าพี่
ลุ้นทุกงวด ลุ้นทุกงวด
อ่า
รางวัลที่หนึ่งต้องมา
อ่า
ทุกคนรอจริงเรามีหลักฐานอยู่ในโทรศัพท์ลอตเตอรี่ล้วนๆถ้าเกิดมีคนเซ่นไหว้มีคนทักมาไดเรกขอเซ่นไหว้เราก็พร้อมที่จะเปิดสำนัก
สนับสนุน